สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรถมูลนิธินะครับ ทำตามแบบเหมือนจริงนะครับ ของพี่เขานะครับที่อยู่ชนจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมก็ได้สองรูปมาอย่างนี้นะครับ ต้องขอให้ดูก่อนนะครับ รูปรถจริงนะครับ ที่พี่เขาใช้งานอยู่เขามีอยู่นะครับ ก็ส่งมาให้ผมนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับนี่นะฮะ อันนี้ที่เป็นตัวที่ผมทำแล้วก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ เป็นรถบังคับนะครับนี่แล้วก็นี่คือรถจริงนะครับ ให้ผมทำ เรียนตามแบบเลยนะครับเห็นไหม เก็บรายละเอียด ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ พร้อมส่งแล้วครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดู อ่าเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็พยายามเก็บล้อนะครับ เก็บล้อเก็บรายละเอียดอะไรให้เหมือนจริงหมดเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ล้อนะครับพี่เขาก็เป็นล้อสีขาวนะครับหกก้านนะครับ ผมก็พยายามเก็บหาลายที่ใกล้เคียงนะครับทำสีขาวเหมือนกันนะครับ ผมแล้วทำให้ใกล้เคียงนะครับ เก็บรายละเอียดสติ๊กเกอร์นะครับ โลโก้นะครับเห็นไหมฮะ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ผม แล้วก็มาดูครับมีอันนี้ก็มีทำมีเสียงมีไฟนะครับ อ่าสวิตช์เปิดปิดชุดไฟอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ เสียงไซเรนนะครับ มีไฟไซเรนเรียบร้อย อืม นี่ครับมีเสียงเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะฮะ นะครับ เก็บโลโก้นะครับ ทำเป็นรถตอนเดียวนะครับ เหมือนเลยนะครับ รายละเอียดตรงนี้เป็นจกกระจกอะคริลิกด้วยนะครับ ไม่ได้ทึบนะครับ ตรงชุดมุมไฟอะไรเก็บคล้ายให้ใกล้เคียงหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดสวิตช์โอเค นี่นะครับเห็นไหมฮะ ใกล้เคียงนะครับ เห็นไหมฮะ โลโก้มีเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรให้เรียบร้อยครับ ตามแบบเลยครับผม นี่ของรถจริงครับเห็นไหม นี่ครับ มีเก็บให้นะครับ ชุดไฟด้านบนนะครับ ผมรายละเอียดเก็บให้หมดนะครับ รายละเอียดนะครับโลโก้โลโก้นะครับ นี่นะฮะเนี่ย โลโก้นะครับ เราเก็บให้หมดเลยนะครับ พยายามแกะแบบตามเหมือนรถจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ นี่ครับมีด้านท้ายครับผมเนี่ย นี่ ด้านท้ายก็ผมทำแบบมีตัวล็อกนะครับแม่เหล็กนะเปิดได้นะครับ มีบานพับนะครับ ผม มีแม่เหล็กดูดนะครับบานพับนะครับ ข้างในนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ นี่ เก็บรายละเอียดนะครับเห็นไหมฮะ สมจริงครับ เปิดได้เรียบร้อยพอปิดก็ล็อกเลยครับ แม่เหล็กดูดอยู่แล้วนี่ครับเห็นไหมฮะ ตัวท้ายครับ เก็บท้ายเหมือนจริงด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ body นี้เป็นงานสร้างนะครับ body เป็นงานสร้างใหม่นะครับ ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ผม นี่ครับ เก็บนะครับ ชุดล้อครับสติ๊กเกอร์โลโก้นะครับด้านหน้าเห็นไหมฮะเก็บโลโก้โลโก้อะไรให้หมดเลยครับ นี่ครับ ตะแกรงนะครับโลโก้โลโก้ เก็บรายละเอียดนะครับทุกจุดนะครับ กระจกมองข้างอะไรนะครับผมพยายามเก็บให้เหมือนเลยนะครับ พยายามเก็บรายละเอียดให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะกระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมนะครับผมก็ทำเป็นโครเมียมให้อันนี้เดี๋ยวก็ดูภายนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมานะครับให้ดู รถนะครับวิธีการใช้งานนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับเล่นได้หรือเปล่าพอทำอย่างนี้แล้วสามารถบังคับได้ไหมนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูเลยนะครับอันนี้ก็ผมใช้ตีนตุ๊กแกนะครับยึดนะครับ เวลาถอด body ก็ดึงเลยครับ นี่ฮะ นะ ง่ายๆเลยครับผมนี่ครับพยายามเก็บรายละเอียดให้เนียนที่สุดครับทั้งภายนอกภายในครับเห็นไหมฮะ นี่ครับโชว์กันอย่างนี้เลยครับ เนี่ยงานสร้างครับ เห็นไหมครับผมนี่นะครับชุดเสียงไซเรนครับแล้วก็มีแบตตรงนี้นะครับ แบตนะครับสามารถพอหมดแล้วนะครับ เปลี่ยนได้นะครับถอดตีนตุ๊กแกครับผม ถอดแป๊กเลยครับนี่ครับ ถอดออกมาได้ครับเห็นไหม เวลาหมดก็หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับแบตนี้เก้าโวลต์นะครับเขาเรียกแบตเก้าโวลต์ เพราะว่าผมอ่าทำอย่างนี้คือไม่ได้กินกับแบตรถนะครับก็จะแยกดีกว่าเวลาใส่ก็นี่ครับซื้อแบตมาแล้วก็ รัดให้แน่นครับดึงให้แน่นแล้วก็ติดเลยครับ นี่ครับสวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับมีเสียงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอเค นี่เดี๋ยวผมจะดึงออกมานะครับนี่ เราไม่ได้ใช้เราก็ดึงออกมาครับ ต้องแยก body ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวโครงรถนะครับ body ขอเก็บนิดนึงก่อนครับผม นี่ครับตัวโครงรถนะครับก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ ย้ายทำแผงวงจรใหม่นะครับเดินสายใหม่หมดนะครับ สายแล้วก็ทำให้เส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่ครับแล้วทำขาใหม่นะครับเป็นขาตีนลูกแกใหม่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับตัวล้ออะไรเก็บใหม่หมดเลยครับเดี๋ยวจะมาลอง test รถให้นะครับตัวรถก็จะมีให้ไปครบแล้วนะครับจะมีรีโมทนะครับ เสาอากาศครับผม นี่ครับเสาอากาศเห็นไหมมีเสาอากาศให้มีรีโมทให้ครบนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูนะครับแล้วก็จะมีแบตให้นะครับแบตตัวนี้ก็ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ จะใช้งานได้ดีกว่าเดิมครับผม ทำสายใหม่ขึ้นมานะครับแพ็คมันจะแรงกว่าเดิมครับผม แล้วก็มีหัวชาร์จให้ครับ หัวชาร์จก็เป็นสามหัวนะครับหัวชาร์จก็เวลาชาร์จแบตก็เสียบอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับผมนี่ครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ครับผม แล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับอ่าผมเน้นนะครับก็คือหัวไฟหัวปลั๊กเนี่ยมันจะมาเป็นแบบกลมๆครับพยายามหาหัวปลั๊กที่ดีๆนะครับแน่นๆหน่อยไม่นั้นพอหลวมแล้วก็จะชาร์จแบตไม่เข้านะครับอันนี้ก็เห็นจะเป็นกันลูกค้าหลายหลายท่านแล้วนะครับก็คือต้องหาหัวปลั๊กที่บ้านดีๆหน่อยนะครับ มันจะได้เสียบแบบแน่นๆนะครับ เวลาเราเสียบขึ้นมาเนี่ยไฟมันจะติดขึ้นมานะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ สอนชาร์จกันแล้วครับแล้วก็แบตรีโมทครับก็เหมือนกันครับอันนี้ผมใช้ตัวเดียวกับ ที่ว่าผมให้ดูในรถเมื่อกี้นะครับ ใช้กับชุดเสียงนะครับชุดไฟไซเรนนะครับอันนี้ก็ใช้กับรีโมทได้ด้วยนะครับ เวลาซื้อก็หาซื้อง่ายนะครับตามร้านค้าทั่วไปก็มีหมดนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับผม มันจะมีบวกกับลบเห็นไหมฮะ มีบวกกับลบนะครับเห็นไหมครับตามรูป ด้านในก็มีนะครับบวกกับลบเราก็หันด้านให้ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไปครับผม ปิดฝาครับ สวิตช์เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคเวลาเรา จะเล่นเราก็ใส่เสาอากาศเข้าไปนะครับมันจะมีตัวผู้อยู่นะครับและตัวเมียอยู่ด้านในใส่แล้วก็ขันเลยครับขันให้แน่นปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาครับยาวๆครับผม จะได้รับสัญญาณไกลๆนะครับตัวนี้ผมก็ม้วนสัญญาณไว้ด้านในนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ นี่เดี๋ยวก็มาใส่รถครับ พลิกเข้าไปนะครับตัวรถพลิกด้านใต้ขึ้นมานะครับ นี่ครับ แล้วก็เปิดครับผม เอาแบตใส่เลยนะครับตัวรถก็จะมีเห็นไหมฮะ จะมีสามหัวอยู่เหมือนกันครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องหันให้ดูให้มันเข้าตรงกันนะครับถ้ากลับด้านอยู่มันก็จะไม่เข้านะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับให้แน่นแล้วก็ดันเข้าไปครับให้กดล็อกนี่ครับเรียบร้อย ปิดฝาครับ ตัวรถก็จะมีตรงนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดเวลาเราไม่เล่นนะครับไม่ได้ใช้รถนะครับผมขอให้ถอดแบตออกจากรถเลยนะครับเอามาเก็บไว้ข้างนอกนะเพราะว่าจะได้เป็นการรักษาแบตรักษาแผงวงจรรักษารถด้วยนะครับไม่นั้นเดี๋ยวรถจะถ้าเราเสียบตั้งไว้แบตก็จะเสื่อมแล้วก็แผงวงจรก็จะเสียด้วยนะครับผม อันนี้ก็มาเปิดรถนะครับ เปิดแล้วนะครับ จะมี on กับ off นะครับ เห็นไหมฮะเปิดปุ๊บมันจะมีไฟสีแดงๆขึ้นมาครับผม แล้วเราก็เปิดที่รีโมทครับ โอเคกดนะครับเปิดที่รีโมทเดี๋ยวผมปิดฝาดีก่อนนะครับ เปิดที่รีโมทนะครับ ก็จะมี นี่ครับ เปิดที่รีโมทนะครับก็จะมีไฟขึ้นเหมือนกันนะครับ กดนะครับเวลานะครับเล่นนะครับกดนะครับ กดลงล่างนะครับเห็นไหมมือผมกดลงล่างนิ้วผมกดลงล่างนะครับ ไปหน้านะครับ เวลาเราดันนะครับดันอย่างนี้นะ แต่ถอยหลังนะครับ เนี่ยนะแบตทำใหม่นะครับโคตรแรงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ นี่ครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ครับ โอเค เล่นได้ปกตินะครับรถ แรงด้วยนะครับ แรงจริงๆครับแบตอัพมาใหม่นะครับทำให้ใหม่เพื่อที่จะลูกค้าจะได้เล่นนานกว่าเดิมนิดนึงครับผม แล้วก็เวลาใส่นะครับง่ายๆเลยครับ เวลาใส่อย่างนี้นะครับ จับเลยนะครับ หาศูนย์นะครับดูช่วงล้อนะครับช่วงล้อนะครับ ให้ร่องมันห่างกันเท่ากันนะครับผมแล้วก็มาหันด้านนี้ครับนี่ครับเราก็ดูอีกด้านหนึ่งด้วยครับว่าล้อล้นล้นเท่ากันไหมครับเหมือนข้างนี้ล้นล้นออกมานิดนึงก็อีกข้างก็ต้องล้นมานิดนึงครับแล้วเราก็ทำการ ติด กดเลยครับ ไม่ต้องกดเยอะนะครับ กดนิดเดียวครับก็ติดแล้วไหมฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ แน่นๆเลยครับนี่ผมยกเห็นไหมฮะไม่มีหลุดครับโครงเห็นไหมฮะติดครับนี่ครับ เล่นได้สบายนี่ครับเดี๋ยวผม ติดแล้ว นะ นี่ครับ อ่า ถ้าพอเราใส่แบตเข้าไปตัวข้างในด้วยที่ผมบอกมาครับเมื่อกี้เก้าโวลต์นะครับพอเปิดก็จะเล่นแล้วก็จะมีเสียงไซเรนมีไฟไซเรน เหมือนรถจริงเลยนะครับนี่ครับ สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify นะครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสองนะครับสี่สามห้าแปดหกสามหกนะครับ อ่าแล้วก็อีกเบอร์นะครับศูนย์หกสองนะครับ อ่า ศูนย์หกห้านะครับ สองหนึ่งเจ็ดแปดนะครับผมมีสองเบอร์นะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับหรือว่ามีรถอยู่แล้วนะครับอยากให้ทำให้เหมือนนะครับท่านก็สามารถส่งรูปรถจริงๆนะครับ หรือว่าแบบที่อยากได้นะครับมาให้ผมตีราคาก่อนได้ครับว่าอ่าประมาณไหนราคาเท่าไหร่นะครับถ้าทำแบบนี้เอาประมาณนี้คือแต่ละคันนะครับผมต้องต้องขอกราบเรียนไว้อย่างนี้ด้วยนะครับแต่ละคันที่ผมทำออกมาเนี่ยจะราคาไม่เท่ากันครับเพราะว่าแต่ละคันเนี่ยก็จะแต่งไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบางคนลูกค้าก็ ความชอบก็จะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็เลือกอ่าแบบไม่เหมือนกันเหมือนแบบนี้คันนี้ครับอ่าเอาเข้าพี่เขาเอาแต่เหมือนภายนอกครับเห็นไหมฮะมันจะไม่มีพวกห้องเครื่องอะไรไม่มีพวกชุดคอนโซลไม่มีเบาะอะไรครับถามว่าถ้าทำทำได้ไหมทำได้ครับแต่ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครับผมถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มคือมีชุดไฟหน้าไฟท้ายมีห้องเครื่องเปิดได้มีประตูเปิดได้มีชุดก็ราคามันจะสูงขึ้นไปอีกครับ มันก็จะจะไปตามรายละเอียดของงานครับผมต้องอธิบายไว้อย่างนี้ก่อน นั้นก็ขอ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามนะผมจะพยายามลงคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับต้องขออภัยด้วยบางทีลงช้านะครับพอดีติดงานเพราะว่างานเยอะมากครับตอนนี้ผมก็พยายามเร่งทำเก็บงานให้อยู่ครับเพราะแต่ละคันเนี่ยทำมานี่คือเป็นงาน handmade ทำมือหมดเลยนะครับใช้เวลา อ่ามากจริงๆนะครับแต่ละคันเนี่ยเพราะว่ามันมีรายละเอียดแต่ละคันไม่เหมือนกันเลยนะครับที่ลูกค้าอ่าต้องการนะครับผมก็พยายามเก็บรายละเอียดให้ใกล้เคียงรถจริงมากที่สุดนะครับพยายามเก็บงานให้เนียบให้สวยที่สุดนะครับให้ถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้อ่าพอใจนะครับเห็นงานแล้วก็จะได้แบบอ่าโอเคที่ว่าอุตส่าห์รอมานะครับผมนั่นก็ผมก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ